สวัสดีค่ะรุ้งนะคะ ก็คลิปนี้อยากจะมาพูดเกี่ยวกับการทำประกันสุขภาพนะคะว่า เอ่ออยากจะแจ้งแจ้งว่า บางทีเนี่ยเราก็ใช้ชีวิต happy ดีปกติดีใช่ไหมคะ ทีนี้ การที่เรายังสุขภาพดีอยู่ในวันนี้มันเป็น อีกหนึ่ง สิ่งที่หายากนะคะ เพราะว่าในโลกของการทำประกันสุขภาพเนี่ย ส่วนตัวลุงก็จะเจอลูกค้าหลายท่านที่อยากทำแต่ในวันที่เขามี condition เรื่องสุขภาพแล้ว อาจจะมีเรื่องประวัติส่วนตัวหรือมีโรคประจำตัวที่ทำให้ อาจจะบริษัทปฏิเสธไม่สามารถทำประกันสุขภาพได้ หรือโดนยกเว้นบางโรค แต่กลับกันก็คือสำหรับบางคนที่สุขภาพดี ประวัติสุขภาพ clean ไม่มีปัญหาอะไร มันเป็นเหมือนโอกาสหนึ่งที่เราสามารถแบบเฮ้ยถ้าเราทำประกันสุขภาพตอนเนี้ยมันจะแบบมันจะ freedom มาก มันจะไม่โดนยกเว้น มันจะทำง่าย มันจะอนุมัติไวนะคะ แล้วก็เวลาถ้ามันมีเหตุในการที่ต้องใช้จริงๆเนี่ย แบบเช่นเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะ ไม่มีปัญหาในการเคลมนะคะ ก็คือมันมันเหมือนมันเป็นแบบ fast track ให้กับคนที่สุขภาพดีเลยที่ยังเป็นโอกาสในการทำประกันสุขภาพได้นะคะ แต่คือในที่เนี้ยลุงก็ คืออีกมุมหนึ่งลุงก็เข้าใจว่าเฮ้ยบางทีอะเราสุขภาพดีเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่จำเป็นหรือต้องการในตอนนี้ เพราะเราอาจจะไม่ได้ยังนึกไม่ออกว่าจะไปใช้ตอนไหนหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ใดๆอะลุงก็คือลุงก็มีความเชื่อว่า product ประกันสุขภาพอะมันไม่ใช่ product ที่ต้องการจะซื้อเพื่อใช้ทันทีเหมือนสินค้าบริโภคอื่นๆ มันเป็น product ที่เป็นการเหมือนซื้อเผื่ออนาคต เผื่อเหตุฉุกเฉิน ที่จะมาช่วยแบบว่า support ค่าใช้จ่ายในการรักษาให้เราแบบไม่ต้องมีความกังวลในเรื่องนี้ แล้วถ้ามันเกิดเหตุจริงๆ มันจะเหมือนเป็นแบบตัว support ที่ให้เราเปิดโอกาสในการเลือกโรงพยาบาลที่เราอยากไปรับการรักษาได้ ในวงเงินที่ เราสามารถใช้ได้จริง แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่ารักษาต่างๆ ค่ะ อันนี้ก็ สิ่งที่อยากจะมา แชร์เกี่ยวกับประกันสุขภาพนะคะสำหรับคนที่สุขภาพยังดีอยู่ก็ อยากให้ลองแบบเออเปิดใจกับประกันสุขภาพดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสจริงๆสำหรับคนที่สุขภาพยังดีนะคะ ส่วนใครที่อยากทำประกันนะคะ หรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับประกันสุขภาพนะคะ ก็สามารถปรึกษากับรุ้งได้นะคะที่ ไลน์ แอท BLATeamA ค่ะ